ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟสีแดงที่แขวนอยู่บนถนนเซินหนง แสงไฟยามราตรีจากปราสาทอันผิง และเทศกาลประทัดรังผึ้งที่น่าตื่นตาตื่นใจ ประกอบกับอาหารเลิศรส อย่างขนมปังลงศพและบะหมี่ตานจาย สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันเก่าแก่ ที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติอยากเดินทางมาเยือนนครไถหนาน เมื่อเร็วๆนี้ค่ะ นิตยสาร National Geographic Traveler ได้ประกาศผล The Cool List สองพันยี่สิบสี่ สถานที่ท่องเที่ยวสุดเจ๋งทั่วโลก สามสิบ อันดับ ประจำปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสี่ ทวีปเอเชียค่ะมีติดอันดับ สาม เมือง คือสิกขิมของอินเดีย ซีอันของจีน และนครไถหนานของไต้หวัน ซึ่งในบทนำนะคะ กล่าวว่านครไถหนานเป็นเมืองเก่าแก่ที่สุดในไต้หวัน เมื่อเปรียบเทียบกับกรุงไทเปที่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว นครไถหนานถือว่ามีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากกว่า
新加坡比较繁华，这里的人风土人情方面比较
เมืองนี้เต็มไปด้วยวัดและกำแพงเมืองโบราณ ขณะที่อาหารสตรีทฟู้ดก็เป็นไฮไลท์ของนครไถหนานด้วย
比较好。
แม้ว่านครไถหนานจะติดโผนะคะ
它的人文
แต่ในช่วงที่ผ่านมา
还有文化
ก็มีการแพร่ระบาดของไข้เลือดออกจนกระทบต่อการท่องเที่ยว
来呃出来的话与有荣焉。
ซึ่งทางเทศบาลนครไถหนานก็ออกมาย้ำว่าจะพยายามป้องกันและควบคุมอย่างเต็มที่เพื่อให้นักท่องเที่ยวที่มาเยือนนครไถหนานได้รับความปลอดภัย มณพรชัยวุฒิทีมข่าว Rti Thai ภาคภาษาไทยรายงาน